อัสสลามุอะลัยกุม แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมnaideegamers แล้วก็เกมต่างๆที่จะเล่นวันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่ามีเกมอะไรบ้าง วันนี้ก็วันที่ 31 ธันวาคม 2568 หรือ 2025 วันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับทุกคน 31 อ๋อ มัน อ๋อ 31 ครับ 12 ครับ 25 เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี EP พิเศษเหมือนเดิม ใครที่เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผม อ๋อ ลืม เฮ้ย ปืนลั่นได้ไง ตรงนี้ใช่ไหม เราลงตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้อ๋อมันอยู่ฝั่งนะ เดี๋ยวไปเปิดตรงนู้นก่อน อันนี้ยังไม่เปิด อันนี้เปิด เดี๋ยวไปดูโน้นก่อน
ดอมเมอร์5772 สวัสดีตอนเที่ยงครับ
สวัสดีครับคุณดาม่า สวัสดีตอนเที่ยงครับ วันนี้ไม่ได้เล่นแค่เกมเดียวนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเกม สวัสดีเพื่อน แบบนี้ไม่ได้ละ เราต้องฟันละ นี่ไง เป้าหมายคือทางตรง ตึ๊บอะตึ๊บ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ฟันดิ รออะไรอ่ะ ปวดท้องซะด้วย ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย งั้นเจอนี่เป็นไง จะออกมาจากหลุมไหม นี่ไง เห็นแล้ว ไม่ขึ้นเว้ย เห็นทีต้อง ใช้วิธีนี้ละ เดี๋ยวนะ
ดอมเมอร์5772 ตัวหัวหอมเหมือนจะบักมั่งมันไม่ขึ้นจากพื้น
แล้ว ต้องทำไงให้มันขึ้น แล้วทำไงมันขึ้นจากพื้น เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์วันนี้ หัวมันไม่ขึ้นจากพื้น ถ้าทำอย่างนี้ มันต้อง เว้ยนะ สักครู่สักครู่ มีไอเดียอยู่ ปื๊ด ฮิวก่อนฮิวก่อน เสร็จแล้วก็ กดปุ๊บ ปั๊บ นี่ไงขึ้นแล้ว เอ้า แล้วทำไมกูโดนจับอ่ะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อย่างวันนั้นน่ะ คนโดนจับเป็นเราเอง ไม่ขึ้นดีนัก แช่น้ำเลย ขึ้นดีๆก็จบแล้ว ลีลาอยู่ สวัสดี เดี๋ยวนะตอนนี้ยังดูไม่ได้ ว่าใครส่ง ขอบคุณครับ
โอโอเคเอาโอเค
อ๋อคุณโอ
ว่าสวัสดีค่ะ คุณดี
สวัสดีครับ ขอบคุณใจส้มครับ วันนี้ ส่งท้ายปีเก่าไม่ได้ออกไปไหนแล้วคุณโอ คุณดราม่า ปีใหม่นี่ไม่ได้ไปไหนแล้วคุณดราม่า เราต้องสแกนทุกย่างก้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณ เล่นเก